ว่าไงทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยเราจะอยู่กับตัวเกม Shadowverse กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมขอบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะ ว่าไอ้ตัวคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิป showcase การ์ดอันสุดท้ายของตัวเกม Shadowverse ใน channel ผมอะนะเอ่อเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเกม Shadowverse เนี่ยมันกำลังจะไปภาคใหม่แล้ว ก็คือ Shadowverse World Beyond แล้วไอ้ตัวเกมภาคเก่าเนี่ยของวันนี้มันก็จะเป็นอัปเดตอันสุดท้ายที่เราจะได้การ์ดใหม่อะไรแบบนั้นเนาะเออแล้วการ์ดใหม่ที่เราได้ใน patch นี้เนี่ยมีการ์ดใหม่จริงๆแค่ใบเดียว ก็คือไอ้ใบตรงหน้าเนี่ยเนาะ ส่วนไอ้พวกการ์ด Resurgence ที่เล่นใน rotation เนี่ย ผมขอไม่นับนะเออเพราะว่ามันย้อมแมวอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะเออตัวการ์ดใหม่ในวันเนี้ยก็คือใบนี้ Despair Reborn ที่เป็น Neutral Spell ร่ายแปดเนาะ ผมลองเล่นใน live stream วันเนี้ยมันเป็นการ์ดที่โกงมากเอ่อตัวมันน่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าเล่นการ์ดใบเนี้ยใน format Unlimited เนี่ยเนาะ ตัวมันจะเปลี่ยน cost ตัวเองเป็นร่ายสี่เอ่อในตอนที่เข้า turn ที่คุณ Evo ได้อืมก็คือ turn สี่ turn ห้าอะไรก็ว่าไปอะเนาะเออแล้วเวลาปามันไปเนี่ย มันจะสุ่ม random discard การ์ดสองใบจากมือคุณเออแล้วก็ summon ตัวมอนหรือว่าตัว amulet ที่โดน discard ไปในแมตช์เนี่ยออกมา สี่ ชื่อที่ต่างกันนะเนาะเออออกมาบนบอร์ดคุณเออแล้วแบบเวลาที่ปาไปแล้วเนี่ย leader อีกฝั่งได้ผลกระทบด้วย ก็คือเขาจะได้ text leader ที่โดนบังคับ discard การ์ดสองใบจากมือเขาในตอน start turn เขาอะนะ เออการ์ดมันแบบโกงมากเว้ย มัน cheat ตัวโกงๆอย่างวิกเบลดได้ง่ายมากในตอน turn สี่เนี่ย มายืนคู่กับไวส์เนี่ย มายืนคู่กับชูเรียหรือว่าอันเนี้ยเนาะ Warden of Honor หรือว่า Regal Wildcat หรือว่า Rosary อะไรก็ว่าไป แล้วแบบผมลองไปสี่ deck เว้ย เออมันก็มีของรอยอนเนาะที่เล่นได้ไอ้ท่าที่บอกเมื่อกี้ แล้วก็ของตัว Nemesis ที่จะเอา Pandora กับตัวไอ้ Absolute Tolerance เนี่ยมาทำ โอ ที เค ตอน turn สี่ เออ ก็คือให้ Pandora เนี่ย Evo แล้วเปลี่ยนไอ้ตัว Max เลือดอีกฝั่งเนี่ยเป็นเอ่อแปดเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ เป็น Max เลือดแปดอ่าแล้วก็ให้ Tolerance เนี่ยที่เป็น Storm เอ่อพลังโจมตีเก้าเนี่ยตีเข้าหน้าไป โอ ที เค กันง่ายๆตอน turn สี่เลย แล้วก็อีกท่าหนึ่งเนาะก็คือตัวของ Dragon อันนี้เนี่ยก็คือคล้ายๆกับไอ้ตัว Nemesis อะแต่ว่ามันจะเป็นแบบอะไรนะเสก Storm ออกมาหลายตัวแล้วก็ตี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 ไปตอน turn สี่เนาะ Storm ใน deck นี้ก็มีแบบอะไรนะนอยบลังเนาะหรือว่าโซอีเงี้ยหรือว่าตัว อาร์ เอ็น จี หน่อยอย่างไอยันซ่าจัสติสใบเนี่ยเนาะอ่าที่แบบเป็น Evo แล้ว Storm แปด damage แล้วก็ Genesis Dragon แบบเนี้ย อีกท่าหนึ่งก็คือ Seven Force อันนี้ได้คนดูใน stream เขาส่งโค้ดไอของ deck มาให้เนาะก็เลยได้ลองเล่น อันนี้ก็คือ Seven Force ที่เอ่อเล่นคู่กับ Arcane Item Shop เอ่อก็คือ discard ไอ้สองตัวเนี่ยเอ่อแล้ว turn สี่ก็เอ่อชุบมาเนาะไอ้ใบนี้กับใบนี้ แล้ว Evo ตัว Seven Force เปลี่ยน cost ของ spell บนมือคุณเนี่ย ให้มันกลายเป็นร่ายศูนย์อะไรก็ว่าไปแล้วก็ปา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  spell ไป จนมันครบ เจ็ด อันเนาะเออแล้วทีเนี้ย Seven Force ก็จะ ยิง ยี่สิบ damage ได้ เออหรือว่าแบบถ้าเกิดว่าอีกฝั่งมีการแตกอีกฝั่งยังไม่ตายจากไอ้ก้อน damage ก้อนนี้เนี่ยก็แบบยังมี item shop เนาะที่แบบจะยิง damage เรื่อยๆตราบเท่าที่คุณเล่นการ์ดเรื่อยๆอ่ะ <laughs> นั่นแหละเออมันแบบทำได้หลายอย่างมากไอ้ตัว Despair Reborn ไปเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของไอ้ใบนี้กันเนาะว่าแบบไปเล่นในสี่ deck เนี่ยเออผมจะ showcase สี่ deck เลยนะเออว่าแบบมันมันพังแค่ไหนเออจริงๆมีท่าอื่นอีกนะแต่ว่าคลิปนี้ขอแค่สี่ deck แหละนะ อ่า
過去を背負い未来をつかむ。
我が名はリュミオール、金色の光。
わが名は夢よ金色の光。 Discard ครั้งที่หนึ่งของเขา ฝั่งผมก็ เอาเป็นอันนี้ อืม ผมจั่วหาของดีกว่า อันนี้ไป อ๋อ ถือว่าดี หาของ discard เพิ่มอะ สรุปคือ Despair Reborn นี่คือมันทำให้ทุกคนเป็นโฮซุมิได้สินะ ใช่ครับ ขอแค่ คลาสคุณมีแพ็กเกจ discard เยอะพอแล้วก็ มี target ที่มันแรงพอเนี่ย คุณก็สามารถจะ กลายเป็นโฮซุมิได้ เออ
黄昏の刃をもっと先へ。
จะรอดไหมวะ ถ้ารอดถ้ารอดดีมากเลยนะ ถ้ารอดมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย Utter Fate โอเค
どんな壁も二人で越える。
君の才能を引き出そう。
構え構え構え、撃て。
ชื่อโคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลย เกือบเกือบเอาเขาตายได้เลยอะโห สุดจริง
勝利を誇りなさい。
โอ้ยถ้าได้วิกเบลดนะ ถ้าได้วิกเบลดนะ
血塗られた過去を超えてみせる。
อืม มิเรอร์เนเมซิสเหรอ
僕以外の世界はいらない。
ได้เริ่มก่อนด้วยโอ้ชิบหายละ
第一執行
คือ
中罰開始。
คือคือถ้าเป็นสถานการณ์ปกติอะการได้เริ่มก่อนมันคือมันคือเรื่องที่ดี แต่ณตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้น <laughs> กับไอ้ตัว format unlimited ตอนเนี้ยเริ่มหลังคือดีกว่า เพราะไอ้เพราะไอ้ spell วันนั้นมันลดคอตอน turn evo เนาะเออ ที่ผมต้องมานั่งอัดคลิปใหม่เนี่ย เพราะว่าไอ้ตัว footage ที่ที่ได้จาก live stream อ่ะ มันไอเฉพาะไอ deck เนี่ยนะมันมันใช้งานไม่ไม่ได้ เออ คือมันดูแบบว่าไงเดียเออมัน gameplay มันดูแบบ <laughs> แปลกๆเออมีเล่นผิดมีเล่นอะไร
希望に満ちた明日のために。
โอเคอยู่หวานเนาะก็อันนี้
粛清の定め、切り裂い。
แล้วก็เก็บตัวยูวานไว้ โอเค ได้ได้สิ่งที่ต้องการมาละ เหลือแค่หาทาง
翼は必要。
หาทางหาไอ้นั่นมาแพนโดล่าโอ้
行きましょう。
อ๋อพูดถึงก็มาเลย ทีนี้ก็
まだ道は半ば。
เหลือแค่หาของ discard เนาะจั่วอ๋อนี่ไง
どの子も違って個性あり。
อืม โอเค หวังว่าเขาคงไม่ทำอะไรที่มันที่มันเอ่อ
行きましょう。
เอาเราตายได้อะไรแบบนั้นนะ โอเคหมาเนาะแล้วมันจะมีหมาอีกตัว
行きましょう。
โผล่มาแน่ๆโอเคให้ให้อีกสองตัวเลยอะ
行きましょう。
อิกิมาโช
行きましょう。
โอ้
見るようです。
ไหนดูซิผมจะฝ่าจุดนี้ไปได้ไหมถ้าเขามีทอนมาก็ขอให้มันเป็นทอนแค่ตัวเดียวถ้าเกิดว่าเขามีกันแตกก็อืม
行きましょう。
ถ้ากันแตกนี่ไม่น่าได้ <laughs> กันถ้ากันแตกมาก็ผมน่าจะปิดเกมไม่ได้ไปเลย
飛べなくても自由はここによ。
โกซะอาบุไนโย
夢を見せてあげる。
นั่นนั่นไม่ช่วยเรโซสิบไหมต้องต้องเรโซสิบเว้ยเอ่อถ้าถ้าไม่เรโซสิบไอ้นั่นไม่โดดเขาไม่รอด
ローザ、危ないよ。
เรโซเก้า
決めたか決めたか。
อืม ไม่มีทางเขาแพ้ละไป
まるで水音のカンタータ。黒の書、白の書。
เนี่ยเนาะ
再び待っていた。
แต่ว่าไอ้ตัวเวอร์ชั่นของเนเมอ่ะ
不思議ですね。
มันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะผมขอพูดตรงๆเลยเพราะว่ามันแอบไฮโกอยู่เออแอบต้องการ
世界が僕をファンになる。
มันแอบต้องการอันนี้ด้วยต้องการแบบไม่ให้ฝั่งเขาทำทำบอร์ดอะไรใหญ่ๆใหญ่ๆแบบมีทอนอะไรแบบนั้นมาเนาะเออบางคนเขาใส่ไอ้ใบนี้ไปไปช่วยด้วยนะไอ้ตัว monolith อะไรสักอย่างอะเออโมโนเนี่ยเออบางคนเขาใส่ใบนี้ด้วยนะเพราะว่าใบนี้เนี่ยมันมี strike แล้วแบบเออลบสองลบสองใส่ทั้งบอร์ดของอีกฝั่งแบบนั้นเนาะเออก็ช่วยเคลียร์บอร์ดได้อะไรได้เออผมคิดว่าถ้าปรับบิวอันเนี้ยปรับบิวอันเนี้ยไปใส่ตัวเนี่ยอาจจะดีขึ้นก็ได้มั้งในในแง่ของการเคลียร์บอร์ดนะส่วนความเสถียรที่หา combo หาอะไรเนี่ยยังยังต้องหาทางแก้กันต่อไปเออผมว่ามันน่าจะมี list ที่ที่มันเสถียรกว่าไอ้ไอ้แบบเนี้ยก็ดูกันไปเนาะสำหรับไอ้ตัวเนเมแมกนาซีโกโอโอ
さて、刃を交えようか。
お前の性能を見せてみろ。
อืม
逃がさないで。
นี่ก็ชนะเดะอาไกโอ้
教えてほしい。答えを、敵を。
เอ๊ะผมว่าอย่าเพิ่ง Outer Fate ดีกว่ามันไม่จำเป็นอะ
私が過去に見つけた幸せ。
ผมมีนอนบลังมาให้อันนี้พอดีเลย
清き銀色、ご覧なさい。
俺たちの角。
สามชื่อแล้วเนาะ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบพอดี
何？管理してあげるし。
ถ้าเขาไม่ปากันแตกอะไรมานะ
生まれた理由？知らない。
เออ มันจะยี่สิบพอดีเลย เฮ้ยเชี่ย ได้แถมมาอีกตัวได้หมด ชื่อของโคตรดี
さばきましょう。
โหเออนอนบลังนอนบลังโอเคอยู่ ถ้าใบ ถ้าใบสเปล
世界の均衡は守ら
อันนั้นมัน discard โดนอีกก๊อปปี้หนึ่งของมันบนมือก็แบบเออได้แถมมาแบบเนี้ย ดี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  ชอบกว่าชอบกว่าของเนเมเยอะเลย อันเนี้ย ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเสถียรสุด บิชอป
私は天外の花。天の刃が裁きを下す。
เอออยากได้ใบเดียว โอเค ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่
お助けウサギです。
โอเค ชนะละ เงินเงินไขครบละ
お行きなさい。
อืม
恐れよ。安息に包まれ。
審査しますね。
試してやろう。
真理七色に光る。
อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
無限を見よ。
天が見誤った。
เอ้ย ของโคตรดีเลย <laughs> สุดยอด